สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ครูสอจะพามาดู ต้นนะครับ ต้นนมควาย หรือภาษาอีสานเอ่นว่าบักผีพวนนะครับ เครือบักผีพวนนะครับ แล้วก็หมากบักผีพวนนี่ครับนี่ครับ อยู่ตรงยอดนี้ครับนี่ครับ สีออกสีเหลืองๆยังไม่สุกมากนะทุกท่านก็จะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นเครือนะครับ เป็นไม้เถานี่ครับ เดี๋ยวจะครูสอจะให้ดูนี่ครับ เครือมันนะครับนี่ครับ มันก็จะขึ้นเลื้อยไปตามต้นไม้ใหญ่นะครับ เพื่ออาศัยนะครับ แสงแดดหรือเอ่อเกาะเกี่ยวขึ้นไปนะครับ เครือนี่ครับ เครือใหญ่มากนี่ครับนี่ครับ ทุกท่านดูนะครับนี่นะเครือใหญ่มากนี่นะครับ ต้นไม้เดิมตายแล้วนะครับ แต่บักผีพวนยังบ่ทันตายครับนี่ครับนะครับนู่นครับ มันก็จะขึ้นไปแล้วก็มีผลมีลูกนะครับนี่ครับนะดอกเอ่อหมากสีเหลืองๆนี่ครับนะครับ แล้วก็ถ้าสุกผลสุกจะอยู่ปลายยอดนู่นครับ สูงๆนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวโอ้นี่นี่นี่เดี๋ยวนะทุกท่านดูนะครับนี่ <laughs> ลูกศรเห็นแล้วนี่ครับหมากผีพวนเฮ็ดจังไดนอจังสิเอาได้นี่ครับ ชัดเจนเลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวครูสอต้องจัดการนะครับเฮ็ดจังไดนอ